สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะช่อง Wiphavan Channel นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะเนื้อที่50ตารางวานะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทนะคะพื้นสร้างด้วยไม้แข็งแรงมากๆเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะทำเลดีนะคะตั้งอยู่ที่บ้านหนองรังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาอยู่ไม่ไกลจากเซฟวันนะคะอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพนะคะและอยู่ใกล้โรงเรียน เตรียมอุดมน้อมเกล้านะคะคุณผู้ชมนี่นะคะแบบถ่ายด้านหน้าของตัวบ้านโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะพอเราเปิดไฟแล้วรู้สึกสว่างมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านสวยๆแบบนี้นะคะติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวแบบจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าไปชมในตัวบ้านกันก่อนตรงนี้นะคะจะเป็นถนนด้านหน้าบ้านที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะเราเข้าจากถนนนม1020แค่นิดเดียวเองนะคะจะเป็นเส้นที่เราสามารถไปปักธงชัยได้ไปคอนบุรีได้นะคะบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ห่างจาก สำนักงานนะคะเขาเรียกว่าเทศบาลเมืองใหม่โคกกรวดนะคะแค่นิดเดียวนะคะเลยมาอีกนิดเดียวก็จะถึงซอยที่เราเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะด้านหน้าก็จะเป็นประตูแบบนี้นะคะแล้วก็ถมดินสูงเรียบร้อยเข้าไปข้างในบ้านเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้มีน้องแมวที่อื่นนะคะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> หลายตัวนะคะเนี่ยศูนย์รวมของน้องแมวเลยตรงด้านหน้าเนี้ยนะคะจะเป็นบ้านที่เราขายเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวยกสูงนะคะแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนาม ด้านหน้าบ้านนะคะพื้นก็จะเป็นใต้ถุนแบบโล่งๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สำหรับบ้านหลังนี้นะคะทางเจ้าของก็สร้างอยู่ใช้ดำเนินการก่อสร้างมาประมาณกว่า 80% แล้วนะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจบ้านนะคะเราขายตามสภาพปัจจุบันนะคะแล้วก็เราขายในราคาที่พิเศษมากๆเลยหากคุณผู้ชมต้องการเป็นเจ้าของนะคะติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลยนะคะเดี๋ยวแหม่มดูแลให้นะคะตรงด้านนี้นะคะจะเป็นเสาบ้านนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจะเป็นเสาบ้านเป็นไม้นะคะแล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ได้มีบันได มันต้องปีนขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเราใช้เก้าอี้นะคะแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยเขาก็จะเป็นแบบด้านนอกก็จะเป็นเหมือนนอกชานเป็นนอกชานแล้วก็จะเป็นพื้นไม้แบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ พื้นไม้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นระแนงขาวๆเดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องนอนกันดีกว่าห้องนอนแรกนะคะตรงนี้จะเป็นห้องแรกนะคะก็ขนาดห้องนอนเนี่ยแหม่มไปสำรวจมาแล้วทุกท่านคะเนื้อที่ความกว้างของห้องเนี่ยเท่ากัน เนี่ยนะคะจะเป็นพื้นไม้แบบนี้ นะคะแล้วก็จะมีหน้าต่าง มีมุ้งลวดเรียบร้อยโคมไฟประดับประดาสวยงามนะคะคุณผู้ชมเป็นพื้นไม้อย่างดีแข็งแรงนะคะแต่เขายังไม่ได้ลงเขาเรียกว่าชแลกใช่ไหมคะประมาณนี้คุณผู้ชมจะลงหรือไม่ลงก็อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะในการตกแต่งสำหรับเราขายก็จะขายตามสภาพปัจจุบันนี้เลยที่ก่อสร้างกว่า 80% แล้วนะคะแล้วก็ส่วนห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่1แล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องนอนต่อไปเลยนะคะตรงนี้เป็นนอกชานด้านหน้าบ้านเนี่ยค่ะจะเป็นนอกชานแบบนี้เราเข้าไปก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเป็นแบบกระจกอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนไม่ใช่เป็นห้องโถง <laughs> ของโถงนะคะคุณผู้ชมห้องโถงก็จะเป็นห้องโถงไม้ๆนะคะประตูก็จะเป็นแบบ กระจกนะคะเลื่อนนะคะนี่ก็จะเป็นห้องโถงสวยๆเลยห้องกว้างมากมีหน้าต่างนะคะระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟเป็นส่วนของฝ้าสวยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในห้องนอนที่2กัน นี่นะคะเรามาชมห้องนอนที่2เนี่ยค่ะห้องนอนที่2กับ3จะอยู่ติดๆกันนะคะส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องนอนแรกนะคะแล้วก็จะเป็นนอกชานเป็นระเบียงนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่2เนี่ยขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะห้องนอน2ห้องนอน3นะคะห้องนอนที่1ก็เท่ากันเนี่ยค่ะเป็นห้องนอนไม้นะคะเป็นพื้นไม้มีหน้าต่าง3บานติดตั้งโคมไฟเรียบร้อยสวยๆแล้วนะคะผนังก็จะออกเป็นสีเทาๆนะคะ นะคะหากคุณผู้ชมนะคะชอบบ้านสไตล์รีสอร์ทแล้วก็ต้องการทำเลที่อยู่ใกล้เพื่อนบ้านแบบนี้นะคะเราก็มีให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของนะคะราคาขายถูกมากๆเลยนะคะหากคุณผู้ชมสนใจนะคะติดต่อสอบถามเข้ามาดูบ้านก่อนได้นะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นไม้นะคะของห้องนอนที่3มีหน้าต่างเหมือนเดิมก็คือ3บานแล้วก็จะเป็นโคมไฟติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เราถ่ายจากในห้องที่3แล้วก็ออกไปห้องโถงนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้เขาก็จะทำเป็นห้องครัวด้วยแต่ว่าห้องครัวต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่ายังไม่ได้ทำบันไดลงไปเลยนะคะเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นต่างระดับเพราะว่ายังไม่ได้มี บันไดนะคะตรงนั้นจะเป็นเคาน์เตอร์ครัว ส่วนห้องน้ำก็กว้างขวางมากๆนะคะคุณผู้ชมห้องน้ำจะอยู่ด้านโน้นนะคะห้องน้ำจะเป็นแยกฝั่งระหว่างฝักบัวกับชักโครกนะคะนี่ก็จะเป็นโคมไฟสำหรับห้องครัวหากคุณผู้ชมสนใจบ้านพร้อมที่ดินนะคะตั้งอยู่ที่บ้านหนองรังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID 063-8412188 ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่แหม่มถ่ายให้ดูจะเป็นห้องโถงนะคะคุณผู้ชม ห้องโถงแล้วก็จะมี 3 ห้องนอน เนี่ยค่ะ จะมี 3 ห้องนอนแบบนี้ สนใจเป็นเจ้าของก็ทักทายเข้ามาโทรเร่งด่วนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชม มีด้านหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นถนนด้านหน้าก็กว้างขวางมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นนอกชานนะคะ เป็นพื้นไม้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ